นิวซีแลนด์กับศักยภาพการค้าไทยในอนาคต นิวซีแลนด์ประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ มีประชากรกว่า 5 ล้านคน เศรษฐกิจขับเคลื่อนด้วยการเกษตร การแปรรูปอาหาร การท่องเที่ยว และเทคโนโลยีสีเขียว พฤติกรรมผู้บริโภค ผู้บริโภคนิวซีแลนด์ให้ความสำคัญกับคุณภาพ ความปลอดภัย สุขภาพ สิ่งแวดล้อม และสินค้าที่ตรวจสอบย้อนกลับได้ มีฉลากชัดเจน และพร้อมบริโภค ได้รับความนิยมสูง อุตสาหกรรมที่น่าสนใจสำหรับ SME ไทย 1. ยานยนต์และอุปกรณ์ขนส่ง รถยนต์นั่ง รถขนส่ง และอะไหล่จากไทยยังเป็นที่ต้องการ รวมถึงตลาดใหม่อย่างยานยนต์ไฟฟ้า และแทรกเตอร์เกษตร ช่องทางสำคัญคือ หาตัวแทนจำหน่ายท้องถิ่น แพลตฟอร์ม B2B และเข้าร่วมงานแสดงสินค้า 2. เครื่องใช้ไฟฟ้า โดยเฉพาะตู้เย็น ตู้แช่ และเครื่องทำความเย็น กลยุทธ์สำคัญคือเน้นสินค้าประหยัดพลังงาน ใช้ฉลากสิ่งแวดล้อม ช่องทางสำคัญคือ เชื่อมต่อกับเครือข่ายค้าปลีกหลัก พร้อมทั้งเสริมช่องทางอีคอมเมิร์ซ 3. อาหารและเกษตรแปรรูป โดยเฉพาะปลาทูน่าและอาหารทะเลบรรจุสุญญากาศ ไทยครองตลาดมากกว่าครึ่ง เพราะตอบโจทย์ความสะดวก โปรตีนสูง และเก็บได้นาน กลยุทธ์คือใช้มาตรฐานความยั่งยืน กับบรรจุภัณฑ์รีไซเคิล ช่องทางเข้าสู่ตลาดควรติดต่อซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ รวมถึงงานแสดงสินค้า การดำเนินการส่งออกและภาษีนำเข้า เส้นทางขนส่งหลักคือ เข้าท่าเรือหลักของนิวซีแลนด์ เช่น Port of Auckland, Port of Tauranga และ Port of Lyttelton จากแหลมฉบังใช้เวลาประมาณ 18-25 วัน หรือสามารถขนส่งทางอากาศได้ ผู้ประกอบการควรเริ่มจากตรวจสอบสิทธิภาษีและข้อกำหนด เตรียมเอกสารสำคัญ เช่น ใบกำกับสินค้า ใบรายการบรรจุ ใบตราส่ง ใบรับรองถิ่นกำเนิด และใบรับรองมาตรฐานหรือสุขอนามัย จากนั้นดำเนินพิธีการศุลกากร ส่งมอบสินค้า และติดตามผลการขายในตลาด ข้อได้เปรียบสำคัญคือ สินค้าจากไทยได้รับสิทธิภาษีนำเข้า 0% ภายใต้ข้อตกลง FTA สิ่งสำคัญคือการเลือกเงื่อนไขการขนส่งที่เหมาะสม เช่น FOB หรือ CIF ผู้ส่งออกจึงควรคำนวณต้นทุนให้รอบคอบก่อนเข้าสู่ตลาด หน่วยงานสนับสนุนการส่งออกไปนิวซีแลนด์ ติดต่อ New Zealand Customs เพื่อตรวจสอบอัตราภาษี EECA กำกับมาตรฐานพลังงาน และ New Zealand Food Safety Authority ตรวจสอบมาตรฐานสินค้าอาหาร นิวซีแลนด์จึงเป็นตลาดขนาดเล็ก แต่กำลังซื้อสูง จุดแข็งด้านคุณภาพ ความปลอดภัย และสิ่งแวดล้อมทำให้ผู้บริโภคเปิดกว้างสำหรับสินค้าไทยที่ได้มาตรฐาน หากผู้ประกอบการเตรียมตัว ทั้งด้านคุณภาพ เอกสาร และเครือข่ายการจัดจำหน่าย โอกาสในตลาดนิวซีแลนด์ก็พร้อมต่อยอดสู่ความสำเร็จระยะยาว